พี่เหรียญไงพี่เหรียญไง
อะไรตอนนั้นยังไม่ได้พูดเลยนะ
เอ้ยรู้เห็นพี่พูดมาจังหวะหนึ่งมาแล้วพี่ก้าวหรือใครเนี่ยพูดใครแอคเสียงหล่อวะ
รีบข้ามรีบข้าม
โอ้
เย็ดเย็ดหนูเห็นด้วยเย็ดเย็ด
หนูเห็น อะไรอะลูก
ทางสี่เหรอ
โอ้ยลงมาแล้ว
ทางสี่ทางสี่
หวานหวาน
ทางบี
ทางลงเอ
หนูเห็นหมี
ทั้งสี่ตัว บันไดกลางสอง
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนสักทีวะไอ้สัตว์ ไปถึงไอ้เหี้ยเนี่ยยิงไม่โดนสักทีวะไอ้สัตว์
อ้าวชนะเหรอ ไอ้เหี้ยงงเลยอ่ะ
ใคร
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวท้ายเนี่ย
โอ๊ตเด็กวัดไอ้เหี้ย
กูรอมันยิงเลยเหี้ย
อยู่ไอ้สัส
ไปดัก
บนไหนอ่ะ
บนคนนะเออนั่นแหละถูกว่าถูกว่าถูกว่า
ก็ดักทุกวินนะโดนยัดทุกวินเลยเนี่ย
ผมไป
จริงป่ะ
เออ
สีไกลลงพี่หวานเอาสีไกลก่อนไม่สีไกลยิงผมฟรี
ไอ้ฝีกูล็อกอยู่ตายแล้ว
เอ้ยลายมีสองตัว ลายมีสองตัวพี่ก้าว
ตองอยู่
เออ
รถไฟแดกเปล่า
เออ ไม่โดน
แดกตรงไหนกันแน่วะท่อ
ไม่โดนสักทีวะไอ้สัตว์ไม่เลย
กลางท่อกลางนั่งร้านหนึ่งนั่งร้านหนึ่งนั่งร้านแตกวะสวยสวย
ได้เลือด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 
ไปเรื่องตัวหนึ่ง
ไม่รีบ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 รอเขาวางระเบิดเลย
เรื่องตัวท้าย
นี่ไงเอาไปกิน
ไม่รีบไม่รีบ
อะ
นี่ไง
โอ้มู
โดนผมไปแล้ว
อะไรอ่ะชื่อโคตรเสี่ยวเลยไอ้สัตว์
ใคร
ไอ้เหี้ยอะไรดาแรงเหี้ยอะไรเนี่ย
ด่างแง้งด่างแง้งด่างแง้งเดี๋ยวไปอ่านถูก
เอ้า แล้วผมผิดแล้ววะ
แล้วบอกว่ามันแปลกปลอมไหมอ่ะ
โดนนะ
แอทแทกเกอร์เหี้ยอะไรติ่มชิบหาย
เอ้าก็มันยิงผมอ่ะเอ้ย
ชื่อ อ๋อมันเป็นแค่ชื่อไอ้แท็กเกอร์ทางซีลงยัง
ลงมาแล้ว
ลงแล้วทางซีนะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
โอ้โหสองตัวทางลงเอ
ไอ้ยวนม้วนม้วนตัวหนึ่ง
บันไดกลาง
เฮ้ยสองตัว
ได้
อ้าว
ได
เออ
แตกแตก้อ้าวชนะเพราะระเบิดกูเฉยเลยไอ้เหี้ยกูปามั่ว
แล้วทำไมไม่ช่วยแต่แรกวะพี่
กูกระสุนหมดกูยิงกระสุนหมดแล้ว
อ๋อขอโทษ
โอ้
ลองรถไฟ
รถไฟเราไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งมาวิ่งมาอย่ายืนเออ
ข้ามไปตัวหนึ่งกูยิงไม่ทัน
ท่อทางสีตัวหนึ่ง
ไอ้รถไฟกลางรถไฟกลางตัวหนึ่ง
รถไฟกลางมาตัวนึง
มืดบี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 
ตายแล้วตายแล้วไฟกลาง
ไอ้เหี้ยท่อไอ้ท่อบีตาย
มืดบีตายท่อบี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 
ท่อไอ้เหี้ยไอ้กูเห็นแล้ว
ขึ้นบ้านเราได้เลื่อน
อยู่กูเนี่ยขึ้นบ้านไดเลื่อนไดเลื่อนไดเลื่อนสร้างแล้วไดเลื่อนวิ่งเร็วๆชักมีด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
รีบข้ามฟากรีบข้ามฟากแล้ววิ่งไหล
เราไปเล่นมุมเดียวหมดเลยเฮ้ยพี่ ยื้อหน่อยนะพี่อะไรวะ
เออไอ้กี้อะ
สวยพี่
มีอีกตัวนะมีอีกตัว
ยืน
ติดไกลตัว
แท่น ทางสีไกลรวบดิ
ตีไกลตายแล้ว
ตาย
ตายแล้วโอเคใจเย็นใจเย็นต้าระวังหน้าบวก
ไอ้ มีในกลางตัวหนึ่งไป
ตายแล้ว
รถไฟกลาง
ตรงไหนยิงกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย ต้องดูกันยังไงวะกี้เหรอ
เฮ้ยบ้านมันได้เลือด
ไอ้ร้านแตกวะเนี่ย
เฮ้ยบ้านมันท่อ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ท่อแตกท่อแตก
เลื่อนรอปะ
ตัวท้ายตัวท้าย
ได้เลือด ยังพี่หวานอยู่พี่ตา
ร้าน
พี่สร้างนะต้าขึ้นบ้านแล้วแหละ
บันไดอะ
ข่วยไม่ตายไอ้เหี้ย
ต้าชาดิพี่สร้าง สวย
เออ ลูกอีถึกไอ้สัตว์
ไหนตัวเนี้ย มันใส่วิกอันนี้มามั้งไอ้เหี้ย
วิกฟูหมดเลย
เออ วิกเลือด วิ่งเลือดสี่ตัวแล้วก็ไอ้เนี่ยรีบข้ามรีบข้ามชิดชิดหนึ่งเกียร์อย่างเงี้ยวิ่งตามกันอ่ะ
รถเข้ามา
ถังสีแล้วกี่ตัวต้า มืดเปล่ามืด
ลงไปแล้วมืดบีมืดบี
ลงกลางลงแล้วนะ
มืดมืดเอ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 เข้ารถไฟกลางนะ
สีถังสีเจอออย
ไกลตัวท้าย
ถังสีหนึ่งถังสีถังสีหนึ่ง
กับแม่น แม่นกับแม่นกับผมนะ
ตัวท้ายตัวท้าย
บีบเลยบีบเลยพี่ต้าสวย กับคนอื่นยิงเป็นแม็กกับกูยิงเม็ดเดี๋ยวไอ้เหี้ยดีจริงๆในชีวิต